มาปรึกษาหมอเรื่องอะไรเอ่ย
แก้มค่ะคุณหมอจริงๆหนูไม่ได้เป็นคนแบบอ้วน
ครับ เขาเรียกว่าตัดไขมันกระพุ้งแก้มนะหมอก็จะเปิดแผลในปากเล็กๆประมาณเซนหนึ่งแค่นี้นะครับแล้วก็ไปดึงเอาไขมันข้างในนี่แหละออกมานะครับพอเราเอาไขมันออกปุ๊บเนี่ยเราหน้าก็จะดูฮะ
อืม
V shape ขึ้นหน้าเรียวขึ้นนะครับ
ตอนนี้นิวอยู่ชั้น2ค่ะกำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเตรียมตัวจะผ่าตัดแล้วจะตื่นเต้นแค่ไหน ติดตามให้จบนะคะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ คุณหมอบอกว่าไม่เจ็บค่ะ ก็เจ็บแค่ตอนที่ฉีดยาชานิดเดียวแล้วนั้นก็ไม่เจ็บเลย ขอตัวไปทำสวยก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้นะคะนิวจะมารีวิวค่ะครบ 3 วันแล้วนะคะ ที่นิวผ่าตัดกระพุ้งแก้มไป ทุกคนก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเขาจะยุบลงกว่านี้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันดีกว่าครบ 7 วันแล้วนิวจะมา follow ให้ดูเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย